นี้เราก็จะมาเล่น อัปเดตฮาโลวีนนะทุกคนฮะ ซึ่ง เราก็ได้ดูทั้งหมดแล้วแหละว่าให้ทำอะไรได้บ้างนะฮะ ก็300 candy เพื่อเปิดหนึ่งกล่องนะทุกคนนะตรงนี้ เพื่อนเปิดกล่องอยู่อะเดี๋ยวเคลียร์อันนี้ก่อน กล่องหนึ่งกล่องหนึ่งนี่ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้สุ่มนะ แต่ว่ามันมีตรงนี้ฮะเป็น Golden Chest นะฮะ ตรงนี้ ใช่ไหม Gold Chest อ๋อ Gold Chest ก็คือประมาณว่าแบบ เหมือนเป็นการให้แบบว่าสนับสนุนแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบกดไลค์เข้ากลุ่ม อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เหมือนก็คือแบบว่าถ้าเกิดทำอันนี้ไง อย่างอันนี้ใช่ไหม like the game อันนี้เสร็จใช่ไหม ก็จะได้กล่องมาเปิดนะฮะ ซึ่งโอกาส drop mythic อยู่ที่ 1%นะ ซึ่งตัวนี้มีอยู่ประมาณ 20 ตัวในเซิร์ฟเวอร์นะที่เขาสุ่มกันได้นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ไม่ใช่หนึ่งในนั้นอยู่แล้วก็คือผู้เล่นทุกคนต้องช่วยกัน อะไรประมาณนั้น อันนี้เพื่อเลเวล 5แหละ เมื่อคืนนะคะตอนอัปเดตนี่เราได้ลองเล่นไปแล้วเล่นยากอยู่นะเอาจริงไม่ได้ง่ายๆเลยค่ะไม่ได้ง่ายๆเลยแถมเมื่อคืนแหลกแบบกระตุกเลยอ่ะทุกคนกระตุกหนักมากเมื่อคืนก็ไม่มีอะไรทุกคนมาก็แค่นี้แหละโอเคทุกคนฮะก็น่าจะมีแค่นี้มั้งนี่ก็ไม่มีอะไรให้เปิดแล้วของก็ไม่มีโอเคฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย